สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูแกงส้มผักอีไลค่ะ แกงส้มผักอีไลเนี่ยบางคนนะจะไม่รู้จักเลย เพราะว่ามันเป็นแกงบ้านๆจริงๆนะคะแล้วก็เป็นแกงโบราณหากินยากค่ะ ใครที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมารู้จักไปพร้อมๆกันค่ะ กับเมนูนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกมาในส่วนของเครื่องแกงมีพริกแห้งมีกระชายมีกระเทียมแล้วก็มีหอมแดงค่ะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอามาตำให้ละเอียดค่ะ นี่ก็คือตำรวมกันแล้วก็ละเอียดเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือผักอีไลนั่นเอง บางคนก็เรียกว่าผักสีเสียด บางคนก็จะเรียกว่าหญ้าที่นำไปกินได้ค่ะ ก็จะมีรสชาติที่ขมๆ แล้วก็มีสรรพคุณต่อร่างกายนะคะ เยอะแยะมากมายเลย และวันนี้แอดมินก็เลือกที่จะนำมาแกงส้มค่ะ แต่แกงส้มปลาที่แอดมินใช้วันนี้ก็คือใช้เป็นปลาแห้งหรือว่าปลาย่างค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งตัว และต่อไปความเปรี้ยววันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ตั้งหม้อหรือว่าตั้งกระทะใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ใส่ปลาลงไป เราจะต้มปลาก่อนค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ เราก็จะแยกหัวแล้วก็แยกก้างออกค่ะ ให้เหลือแต่เนื้อนะ วันนี้ก็จะได้แกงส้มที่มีกลิ่นของปลาย่างหอมๆเลยค่ะ แต่บางคนก็อาจจะไปแกงกับปลานิล แกงแบบอีสานก็ได้ แกงแบบเหนือก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นปลาช่อน ปลาอะไรก็ได้ ปลากระป๋องก็ได้ค่ะ บางคนก็จะใช้ง่ายๆเลยก็คือเนื้อของปลากระป๋องค่ะ ตอนนี้ก็แยกก้างออกจากปลาให้หมดก่อนค่ะ แล้วนี่ก็แยกก้างออกจากปลาหมดแล้วก็จะได้น้ำสีข้นๆแบบนี้แล้วก็เนื้อปลาค่ะ ต่อไปค่ะ ให้ตักเครื่องแกงที่ตำไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำล้างครกค่ะ ตั้งแกงไปเรื่อยๆนะ จนน้ำแกงเดือดจัดๆค่ะ พอน้ำแกงเริ่มเดือดแล้วเราจะมาปรุงรสชาติค่ะ วันนี้แอดมินจะใส่เป็นน้ำปลาร้าลงไปด้วยเล็กน้อยค่ะ ต่อไปค่ะใส่น้ำมะขามเปียก ขั้นตอนนี้จะต้องปรุงไปแล้วชิมไปนะคะ เอารสชาติความเปรี้ยวความเค็มที่เราชอบเลย และต่อไปค่ะใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำตาลมะพร้าวสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ปรุงไปชิมไปค่ะ อ่าเดี๋ยวแอดมินก็ลองมาชิมดูค่ะว่าได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วหรือยัง เมื่อได้แล้วน้ำแกงเดือดก็ใส่ผักอีไลลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปสักแป๊บหนึ่งก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เพราะว่าผักอีไรเนี่ยสุกง่ายมากๆ รสชาติก็อาจจะมีขมๆนะคะ ใครที่ชอบรับประทานผักที่มีความขมๆนะ แกงส้มที่มีความขมของผักอีไรนะคะ แอดมินก็เพิ่งเคยได้ลองรับประทานนะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก เสร็จแล้วก็ปิดแก๊สค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำแกงส้มผักอีไรค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ